หวีสวัสดีครับพี่หนุ่ยหวีไว้ผมเข้ากล้องให้หล่อนะ เออดูเออ เอออย่างนี้ดูหล่อเลย
รอไหม
ยามดึกยามคืน
ยามดึกยามดึกยามดึกพี่มดมาอะไรนี่
ยาม ก็ นอนไม่หลับก็
ไม่ถึงได้มาตอนนี้ไง
ก็เพิ่งมาจากนู่นแหละที่หอ
อ๋อ
ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ
ขับรถมาเล่น
ไม่ขับรถมาเล่นก็มาดูถ่าย YouTube อะ
เหรอ
เดินแล้ว
แล้วตอนกลางวันทำไมไม่มาถ่าย
ว่าก็ถ่ายก็ถ่ายแล้ว
ทั้งวัน เหรอ
เริ่มทำ
เขาได้คนละคนละสิบคลิปเหรอ
เยอะเยอะ ได้หลายตังค์อยู่ ทำคลิปได้หลายตังค์อยู่
อ๋อ
ได้ค่าขนม ได้แล้วประมาณพันห้า
ก็ ฮะ
ค่าน้ำมันได้พันห้า
<laughs> เขาถ่ายกันเต็มเลยตอนกลางวันน่ะ
เอาช่างเขาดิไม่เป็นไร
ยูทูบเบอร์ห้าหกคน
ก็นี้ก็ถ่ายไปแล้วก็ถ่ายไปเรื่อยๆไม่เป็นไร
ถ่ายไปเรื่อยๆเนาะ
ว่างเราก็ถ่ายแต่
บอสอยู่ไหมวันนี้
ว่าไม่อยู่ไปงานอะไรไม่รู้
อ๋ออ๋อไปงานอ๋อ
ไป ไปของแก
เอาแกเอาเบนซ์ไปใช่ไหม
เล่นไป
อ๋อเห็นรถตู้จอด
ไปกับไปกับคนเลี้ยงช้าง
อืม
นี่ก็หน้าตาดีเนี่ย
อุ้ยหน้าตาดี
มีมี มีเมียได้คน
ได้อีกไหม
ได้
ถ่ายหรือเปล่านี่
ฮะ
ถ่ายอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ถ่ายสิ ลงคลิปใหญ่นะพูดจาดีๆมีมารยาทด้วย มีแล้วอย่าอย่ามีปัญหากับสถาบันครอบครัว
ถ้ามันเข้ากลัว
กล้ามีเปล่าอาถามตรง
ไม่มีไม่มีไม่มีหรอกไม่มีหรอกไม่กล้าครับไม่กล้า
กล้าหรือเปล่า ถ้าเมียเผลอกล้าเปล่า
ไม่กล้าครับ
ผมไม่เชื่อ
ลองดูไหมล่ะ ลองเผลอดูไหมล่ะ
<laughs> แล้วเมียไปไหนแฟน
ไปทำชุดครับ
อ๋อใส่ชุดอะไร
ทำชุดกว่าจะได้นอนก็นู่นแหละตีสองตีสาม
คือเขานอนกันแล้วเราเพิ่งจะนอน
ใช่ครับ
คือเอ่อคอนวอยเนี่ยเอาพูดตรงๆนะ นอนนอนที่หลัง
ใช่
แต่ตื่นก่อน
ตื่นก่อนดิ
เอ่อเพราะตื่นก่อนทำงานก่อน
ต้องไปเก็บ เหนื่อยวันนี้ทำฉากทั้งวันเลยโอ้โหเหมือนไปรับจ้างดำนานะ
เออ นะ
ผมก้มเงยๆโอ้โห
เหนื่อยอะ
ปวดเอว
เป็นเลขาเป็นเลขาป๋าอำนาจมันก็
ปวดเอว
โอเค แต่เราทำเพื่อองค์กร
เพื่อองค์กรครับเพื่อองค์กรเดี๋ยวมันจะไม่เสร็จทันไง
เออ อ่าใช่
ต้องให้เสร็จก่อนวันที่ยี่สิบสี่
มันมีสโลแกนอยู่นะ
ว่า
หลบหลบอู้อู้ก็อยู่สบาย
อันนั้นไม่ใช่ผม
ไม่ใช่พูดให้ฟังเขาเป็นสโลแกน
<laughs> เอาเป็นสโลแกน
หลบหลบอู้อู้
ของใครบางคนใช่ไหม
ไม่หลบหลบอู้อู้ก็อยู่สบาย
เอาตอนกลางวันเห็นสัมภาษณ์น้องแมงปอไม่ใช่เหรอ
เออก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวลงคลิป
ลงหรือยังลงหรือยัง
ยังยังเดี๋ยวสัมภาษณ์เดียวเลย
เหรอ เหรอ นานไหม
ก็คลิปสิบกว่านาทีประวัติของเขาอะไรหลายๆอย่างเขา
โอ้สิบกว่านาที น้องก็คุยเก่งนะ
เขาเป็นคนน่ารัก
อืมคนน่ารักยิ้มเก่งคุยเก่งอัธยาศัยดีนะ
เออแล้วเขาเออใช่ใช่ใช่ใช้ได้
ได้อยู่นะ
เออสุดใช้ได้เลยเขานิสัยดีเลยอ่ะเขาเขาเป็นคนฉลาดเขาไม่ใช่คนโง่
อืม อืม นั่นแหละ
เออ
ฉลาดฉลาด
ใช้ได้
ติดไหมนี่
เคติดแน่นอน ก็ก็ก็ ก็สโลแกนอย่างนี้อย่ามาใช้กับ
ใช้ไม่ได้ครับใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้หรอก
เอ่อ ไม่หลบไม่อู้ก็อยู่ไม่ไหว หลบหลบอู้อู้ก็อยู่สบาย
<laughs> อันนั้นสโลสโลแกนป๋ามดแล้วกัน
<laughs> ไม่ใช่
เออ
ผมก็จำเขามาพูด
หลบหลบอู้อู้ก็ก็จะได้อยู่ยาว
ผม หลบหลบอู้อู้อยู่สบาย
<laughs> อยู่ยาว <laughs> อยู่ยาว
อยู่ยาว ไม่หลบไม่อู้ก็อยู่ไม่ไหว เออ
<laughs>
มันเป็นสโลแกนของอ่าสมมติสโลแกนมันที่เขาพูดพูดกันมา คือมันเป็นความจริงนะ
ความจริง
เอ่อพ่อแม่อาจจะตั้งชื่อให้ผิดนะแต่ถ้าฉายาเนี่ยโอเคไม่มีผิดพลาด
อืม ใช่ใช่ คุยกันยามดึกใช่ไหม
เออคุยยามดึก
คุยกันยามดึก
น้องก็ฉลาดเขาโอเคเลย ให้ให้เป็นนางเอกช่องกับนางเอกช่องป๋ามดให้เขา
โอ้เลย
ถ่ายบ่อยไม่
ตกลงกันแบบนั้นเลย
ไม่ตกลงก็มีเวลาก็ถ่ายเขาแล้วพระเอกช่องผมใครป่ะ
เลย โอ้ฮะ
เอกเอกช่องผมใครป่ะ
อะไรนะ
เอกเอกช่องผมใครป่ะ
ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้เป็นของใครไปออกหมดอะไร
ไม่ไม่พระเอกของผมใครช่องผมไม่รู้ป่ะ
ใครใคร ใคร
ผมก็พระเอกตัวจริงก็คือเองอะ
โอ้
เอาเองนี่แหละเองเขาถ่ายแล้วบางทีอารมณ์ถ่ายมีอารมณ์ถ่ายไม่มีอารมณ์ถ่ายผมก็
พูดไป พูดไป
กล้องส่องหน้าอยากคุยก็คุยไม่คุยก็ไม่เห็นเป็นไร
<laughs>
จริงป่ะ
เอาสักพรุ่งนี้เอาสักเจ็ดแปดคลิปอะ
โอ้ยเอามันมันมันต้องมีความสามารถด้วยไม่ใช่ว่าไปถ่ายแล้วแบบความสามารถไม่ถึงหลายคลิปคนก็ไม่รู้
พรุ่งนี้ เอา
เออเราขยันจริงอะแต่บางครั้งโอกาสจังหวะมันก็ไม่ตรงนะ
อ๋อ
อย่างอย่างพี่การชัยเนี่ยอาจารย์การชัยเนี่ยเขามีความสามารถเขาและแฟนคลับเยอะ
โอ้เยอะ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 
เออแฟนคลับเขาเยอะแล้วเขามีเทคนิค เอางี้ดีกว่าเอาตรงๆเลยนะเขารู้ใจแฟนคลับ เออเขารู้ใจไง เขาดูช่องแล้วเขาเขาอะไรอย่างเขารู้ใจแฟนคลับแล้วว่าแฟนคลับชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เขาอันนี้เอาพูดตรงๆว่าเขาไปนั่งในหัวใจแฟนคลับไปแล้วไง
โอ้โห
ของเรานี่ยัง
แต่ว่าพี่พุทธยังไม่ยังไม่ถึงขนาดนั้น
โอ้ยของผมมันมันแค่
นั่งในใจแค่บางคนแค่นั้น
ไม่ใช่ <chuckles> แค่เดินผ่านหัวใจเขา
เออเดี๋ยว
เอาว่าไง
เป็นไงเพลงอ่ะเมื่อวานเห็นได้ยินข่าวว่าพูดได้ไหมพูดได้ไหม
พูดได้
ไปใส่เสียงไม่ใช่เหรอเมื่อวาน
ใส่เสียง
โอ้เพลงชื่อว่า
กอดเขาอุ่นบอ
กอดเขาอุ่นบอ
ครับ
อ๋อ ก็อยากฟังเนาะออกวันไหนนี่ปล่อยวันไหนนี่
ก็เปิดให้ฟังก็ไม่ฟังอ่ะ
ไม่ปล่อยวันเปิดไม่ได้จะเปิดตอนไหนอะ
<laughs>
<laughs> เปิดไม่ได้
เปิดฟังก็ไม่
เขาปล่อยวันไหน
ก็ยังไม่รู้แล้วแต่
เหรอ
ผู้นำเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงบอส้โจยังไม่รู้
โอ แต่ว่าไปใส่มาเรียบร้อยแล้ว
แต่เขาบอกว่าอีกสองสามวันจะมาหมด
เสร็จ เสร็จกี่ทุ่ม
บอสโจบอกนะ
เสร็จกี่ทุ่มเมื่อคืน
แป๊บเดียว
เหรอ
ร้องไม่นานชั่วโมงกว่า
โอ้แสดงว่า แสดงว่าสุดยอดนะ
เขาก็คือเป็นเพลงเพลงเพลงถนัดของเขาด้วย
อืมเพลงถนัดแล้ว
แต่จริงๆแล้ว
ทำนองเดียวกันไหมกับไอ้กอดน้องแน่ๆน่ะ
อ่า อ่ามันเป็นอ่าพี่น้องกันอาจจะ
อ๋อ
แนวเดียวกันแต่ก็
แนวเดียวกัน
มันมีเอ่อลูกเล่นอะไรหลายๆอย่าง
โอ้ถ้าเกิดใครได้ดูคลิปนี้นะครับอย่าลืมฝากหน่อย
แต่จริงๆแล้วผมผม ครับ
ฝากเพลงนี้กดไลค์กดแชร์
ครับ
แล้วก็คอมเมนต์มา
ครับ
ให้ถึงหนึ่งวันสัก
แก้ไขยังไง
สองแสนวิวสามแสนวิวห้าแสนวิวอ่ะ
โอ้
ห้าแสนวิวเนาะวันไหนที่ปล่อยเนาะ ช่วยสนับสนุนหน่อย
ครับผมเท่าไหร่ก็เท่านั้นความ
เนาะ เออ
พอเราบุญวาสนามันไม่เหมือนกัน
แต่ว่าเพลงก่อนน้องนั่นนั่นเป็นเพลงอมตะนะ
อมตะไปแล้วอันนั้นเป็นอมตะครับผม
เออเป็นเพลงอมตะแล้วนะ
ก็ แต่ผมตัวผมเองนะผมพูดตรงนะแฟนคลับ เอฟ ซี ด้วยความเคารพตัวป๋ามดเองอ่ะชอบชอบสายใยร้องเพลงเร็วๆเออมันมัน
โอ้ชอบเพลงเร็วๆเหรอ โอ
สายใยเขาร้องได้นะเพลงเร็วๆ
้เหรอ
ผมชอบแบบนั้นแต่ก็คนเราชอบไม่เหมือนกันครับผมเออ
เออเออ
อ่ะเตรียมยาไว้
เตรียมยาไว้ให้น้องเขา น้องแมงปอล้มเมื่อกี้
อ่าล้มใช่ไหมล้มหน้ากระได
ล้ม เออนั่นหน้าหน้าห้องน้ำมั้ง
อันนี้เตรียมยาให้น้องแมงปอเป็นอ่าบุคคลที่น่าเลื่อมใสแล้ว
เตรียมยาไว้ให้น้องเขา อ๋อต้องดูแลครับต้องดูแล
ครับผม
ต้องดูแลนิดนึง
ครับผม
น้องเขา เดินกระโผกกระเพกอยู่เมื่อกี้
เหรอ
พี่มดกินข้าวยังโอ้ท้อง
กินไม่กินแล้วกินเย็นกินเลยไหมกินเรียบร้อยอันนี้แดนเซอร์
เนี่ย เย็นต้องกินนะเย็นต้องกิน
ครับผมแดนเซอร์หยุดแล้วครับพักแล้ว ที่ครั้งคลิปนี้ตัดต่อบางทีขาดขาดตอนตอนนะ
ขาดขาดตอนตอนเพราะมันติดเพลงมันติดเพลง
เออเพราะมีเพลงลิขสิทธิ์เอ่อติดเพลงมันก็เอ่อ
ไม่ถ่ายก็ไม่ได้อยากถ่ายให้ เอฟ ซี ดู
ดูหน่อยครับผม
ตอนค่ำๆวันยังไง
ครับผม
ไหนอะไรยังไง
ก็ให้
อยู่กันแบบไหน
ใช่แล้วเป็นกระบอกเสียงให้องค์กรของเรา
อืม
มันเป็นงานของเราแล้วตอนเนี้ยอ่ามันเป็นงานของป๋ามดแล้วครับผมต้องถ่ายแฟนคลับ เอฟ ซี เบื้องหลังครับเนี่ย เราพักแล้วสงสัยจะพักแล้วเนี่ยเนี่ยพักแล้วครับผม พักแล้ว แล้วแต่อ่าพี่หนุ่ยนี่ก็ถือว่า พี่หนุ่ยถือว่ามีน้ำใจนะว่าโอเค เนี่ยคือเราเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้เด็กให้เด็กนับถือนะ
ใช่ใช่ต้องดูแลครับดูแลใช่ใช่ครับต้องดูแล
แต่แต่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วถ้าเด็กไม่นับถือมัน
ไม่น้องน้องเขาคุยดีด้วยไงถ้าเกิดน้องเขาไม่เคยคุยกับเราเราจะไม่ไม่กล้าไปถามนะไม่ยุ่งนะ
เออน้องก็โอเค ไม่ยุ่ง ใช่ใช่ใช่
อันนี้น้องเขาถือว่าคุยดีอัธยาศัยดีเราก็ดูแลกันไป
ก็ก็ก็ถ้าเป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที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 ่โอเคเลย
ใช่ครับดูแลกันไป
ก็ตอนแรกกับสายใยก็ไม่ค่อยคุยเท่าไหร่นะ
ไม่คุยไม่คุยแต่ตอนนี้คุยดีอยู่นะ
เออตอนแรกก็ไม่ค่อยคุยเพราะว่าสายใยเขาเป็นคนไม่ค่อยคุย
<laughs> ใช่ใช่ใช่ไม่ค่อยคุยอยู่แล้ว
แต่จริงๆแล้วสายใยเขาเป็นคนดีนะเขาเป็นคนที่เรียบร้อยมาก
มากเลยเหรอ
มาก สำหรับกับคนอื่นนะ
สำหรับคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยาให้น้องกันแล้ว
อ่าเรียบร้อยให้โอเค
ครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเอตดีนให้น้องแมงปอเขาเออ
ครับ ผมถามอยู่ว่าถ้าเกิดแม่ติ๋มมีก็เอาแม่ติ๋มทาก่อน
อ่า ครับผมเอากี้ถามว่าสายใยเล่นบทอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เล่นบทอะไรครับ
นางมารร้าย
บอกบอกได้ไหมนี่
ได้เล่นนางเป็นนางมารร้ายเลยอ่ะ
เหรอ
เออเป็นนางนางเออ
เมียนอกสมรสใช่ไหมเขาลำเลย
ไม่รู้อ่ะเป็นนางมารร้ายเขาให้จับให้เป็น
เหรอมาไล่เลยเหรอ
เป็นนางมารร้าย
โอ
แต่สายใยเขาคนเรียบร้อยดีสำหรับคนอื่น
้ เหรอ
แต่ก็
แต่ว่าวันนั้นที่
อ่ะ
เล่นเป็นผีเนี่ยโอ้โหโคตรเหมือนเลยว่ะ
เก่งไหม
แต่งหน้าเหมือนเล่นเหมือนวันนั้นนะที่ไลฟ์สดวันนั้นนะ
เขาคนดีอยู่แล้วเขาเออใช่ เขาเล่นถึง
ใครไม่ได้ดูวันนั้นนะเสียใจมากเลยเชื่อ
เหรอ อืม
ขนาดผมดูผมโอ้โหแสดง
เขาดูเรียบร้อยเรียบร้อยนะแต่เวลาเล่นเนี่ยเขาสุดๆเหมือนกันใช่ใช่
แสดงดีเออแสดงแสดงใช้ได้ เต็มสิบให้เต็มสิบสิบไปเลยอ่ะ
เออ
ไม่มีหัก วันนั้นน่ะได้นะได้นะ
อ่าได้ได้ได้แล้วบทนี้เขาก็เล่นได้อะ
เออ
แล้วแฟนคลับ เอฟ ซี คอยดูฝีมือสายใยไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
เขาเล่นได้ทุกบทเออเขาเขาเก่งแต่บุญวาสนาเขายังยังยังไม่เหมือนกอดน้องแน่นๆเออมันก็ต้องรอจังหวะรอโอกาสของทุกคนนะนะเออเรามาเดินตามฝันไม่รู้จะตามฝันเขาจะถึงฝันเขาหรือเปล่า เอาลอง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 อีกสักครั้งนะ
ช่วยสนับสนุนกันไป
อ่าใช่ใช่ไหม ก็ ก็ขอบพี่นุ้ยพี่นุ้ยอย่างสูงนะจะนอนแล้วก็ยังให้เอ่อโอกาสอนุญาตให้ป๋ามดมาถ่ายคลิป
<laughs>
สุดยอดจริงๆเลยจริงๆนะ
เออยังไม่นอนยังไม่นอนอีกแป๊บหนึ่ง
แล้ว เรายังไม่นอน
อีกแป๊บหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องลุกแต่เช้าตื่นแต่เช้า
อ่า เอ่อนอนดึกตื่นเช้า
ไปทำทำฉากใช่
ไม่หลบไม่อู้ก็อยู่ไม่ได้
อันนั้นไม่ใช่สโลแกนผม
ใช่ไหม <laughs> เออใช่เออ
<laughs>
ใช่เห็นตื่นเช้าทุกทุกครั้งแล้วก็แล้วก็
ตื่นเช้าตื่นเช้าตื่นเช้าครับตื่นเช้า
เป็นคนทำงานเป็นเอ่อแล้วเป็นคนที่ คือติ เอ่อป๋าอำนาจสั่งงานมาคือมองงานขาด
ใช่ใช่ใช่
เออทำตามเป้าได้ป๋าอำนาจก็เป็นคนโปรดของป๋าอำนาจเลยครับ
ทำตามเป้าได้ คนโปรด
อ่าพี่นุ้ยเนี่ยครับผม
คนโปรดเลยเหรอ
เอาต้องคนโปรดเลยเออ เราพูดถึงเองชื่อเองเนี่ยยิ้มเลยครับป๋าอำนาจเออใช่
ใคร เหรอเออ
อันนี้เขาเรียกส่วนตัวเขาจะรัก
ไม่คุยกันไปคุยกันแล้วมันไปในทิศทางเดียวกัน
โอเค โอเคโอเคโอเคนะคลิปคลิปโอเค
โอเค
ขอบคุณมากครับพี่นุ้ยครับ